สวัสดีค่ะ กลุ่มของพวกเรานะคะ วันนี้จะมานำเสนอเรื่องทฤษฎีมนุษยนิยมค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เรามาทำความรู้จักสมาชิกในกลุ่มกันก่อนนะคะ ดิฉันนางสาวยุพาพรปราณเกิดรหัสนักศึกษา 030 ค่ะ
ดิฉันนางสาววิรวรรณีชูศิลป์รหัสนักศึกษา 031 ค่ะ
กระผมนายเกษมพันธ์ทองคำรหัสนักศึกษา 028 ครับ
กับผมนายคณสุนันท์ อุศรีครับรหัสนักศึกษา 010 ครับ
และดิฉันนางสาววิชยาพรพัฒนาภักดีรหัสนักศึกษา 032 ค่ะ
ค่ะ เดี๋ยววันนี้เรามา รู้จักหัวข้อที่เราจะมานำเสนอวันนี้กันก่อนนะคะ ข้อที่1นะคะเราจะมานำเสนอเกี่ยวกับที่มาความเชื่อความสำคัญของทฤษฎีค่ะ2นะคะทฤษฎีและการทดลองที่สำคัญค่ะ3นะคะจะเป็นกฎหลักการเรียนรู้นั่นเองค่ะแล้วก็4ประยุกต์สู่การจัดการเรียนรู้5รายการอ้างอิงที่เราหามานะคะเดี๋ยวเราไปเรียนรู้หัวข้อแรกกันเลยค่ะ ที่มาความเชื่อความสำคัญของทฤษฎีนะคะจิตวิทยามนุษยนิยมนะคะนักจิตวิทยาแนวมนุษยนิยมเกิดขึ้นหลังจากการเกิดจิตวิทยาแนวปัญญานิยมนะคะและก็จิตวิทยาแนวจิตวิเคราะห์นะคะเนื่องจากนักจิตวิทยาที่สำคัญในกลุ่มนี้ซึ่งได้แก่ มาสโลนะคะ หรือโรเจอร์สและคอมบัสนะคะไม่เห็นด้วยกับแนวคิดของจิตวิทยากลุ่มพฤติกรรม มนุษยนิยมค่ะที่สนใจเฉพาะพฤติกรรมภายนอกนั่นเองค่ะ ต่อนะคะโดยไม่สนใจเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกและก็ความเป็นมนุษย์ที่มีชีวิตจิตใจในขณะที่กลุ่มจิต ขออภัยค่ะในขณะที่กลุ่มจิตวิเคราะห์นะคะก็มุ่งศึกษาจากคนที่มีความผิดปกติเป็นส่วนใหญ่เลยนะคะโดยการมองโลกในแง่ร้ายนั่นเองค่ะและก็มีข้อจำกัดมากเกินไปนะคะนักจิตวิทยากลุ่มมนุษยนิยมนะคะมีแนวคิดพื้นฐานจากการมองโลกในแง่ดีนั่นเองค่ะ โดยให้ความสำคัญกับอารมณ์ความรู้สึก และคุณค่าของความเป็นมนุษย์นะคะเชื่อว่านะคะมนุษย์เกิดมาพร้อมกับความดีงามและมีความกระตือรือร้น ที่จะพัฒนาตนเองได้นั่นเองค่ะ ต่อนะคะมีคุณค่ามีความสามารถใฝ่ดีมีความรับผิดชอบสามารถสร้างสรรค์สิ่งที่ดีงามและก็เป็นประโยชน์ต่อตนเองสังคมมีบทบาทหน้าที่ของพ่อแม่ครูอาจารย์และผู้ที่เกี่ยวข้องผู้ส่งเสริม ให้เด็กเติบโตเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์เต็มศักยภาพของแต่ละบุคคล โดยการเอาใจใส่ให้ความรักนะคะและการยอมรับและเข้าใจอารมณ์ความรู้สึก ความต้องการของเด็กตลอดจนให้เสรีภาพในการคิดค่ะการตัดสินใจและการฝึกให้รับผิดชอบต่อพฤติกรรมของตนเองนั่นเองค่ะ
ต่อมานะคะนักทฤษฎีและการทดลองที่สำคัญนะคะหนึ่งได้แก่มาสโลค่ะ มาสโลนะคะ แนวคิดมนุษย์มีความต้องการตามลำดับจากขั้นต่ำขั้นที่ 1 ถึงขั้นที่ 4 นะคะ ซึ่งเป็นความต้องการมีชีวิตรอดและปลอดภัยไปสู่ขั้นสูงนะคะ ขั้นที่ 5 ถึง 7 ขั้นความเจริญงอกงามที่นำไปสู่การตระหนักรู้ในตนเองยอมรับศักยภาพของตน และพัฒนาตนได้เต็มศักยภาพความต้องการขั้นต่ำประกอบด้วยความต้องการด้านร่างกายปัจจัย 4 ค่ะ ความต้องการความมั่นคงความปลอดภัย ความต้องการความรักและการมีกลุ่มมีสังกัด ความต้องการมีคุณค่าเป็นที่ยอมรับของผู้อื่น เมื่อต้องการขั้นต่ำนี้ได้รับการตอบสนองแล้วแรงจูงใจส่วนนี้ก็จะลดลง ในขณะที่ความต้องการขั้นสูงซึ่งประกอบด้วย ความต้องการที่จะรู้จักและเข้าใจตนเอง ความต้องการความสวยงาม สุนทรี และความต้องการตระหนักรู้ในตนเอง นั้นเมื่อบุคคลได้รับการตอบสนองแล้วมันก็ยังคงอยู่อย่างต่อเนื่องค่ะ เช่น ความรู้สึกหิว ความต้องการขั้นที่ 1 พอได้กินอาหารจนอิ่มแน่น ความหิวก็จะหมดไป แต่ความต้องการสุนทรีอย่างนั้นถึงแม้จะได้รับมากเพียงใด ก็ตามเราจะไม่รู้สึกเบื่อยังคงต้องอยู่กับความสวยงามเช่นนั้นตลอดไปค่ะ
ครับ คนที่สองนะครับโรเจอร์ส แนวคิดของโรเจอร์เป็นนักจิตวิทยาในกลุ่มมนุษยนิยมที่ได้รับการยกย่องให้เป็นบิดา แห่งการ ของการให้คำปรึกษาแบบไม่นำทาง เนื่องจากโรเจอร์มีความคิดเห็นว่าโดยธรรมชาติมนุษย์ ทุกคนเป็นผู้ที่มีความสามารถดี และต้องการพัฒนาตนเองไปสู่ ความดีงามและความสำเร็จในชีวิต แม้บางคนจะพบกับปัญหาชีวิต เขาก็สามารถเลือกวิธีการแก้ไขปัญหาได้ดีด้วยตนเอง เขาได้เสนอแนวคิดเกี่ยวกับการจัดการศึกษาไว้ดังนี้ 2.1 มนุษย์ทุกคนมีความสามารถในการศึกษาหาความรู้ 2.2 มนุษย์ทุกคนจะเรียนรู้ได้ดีถ้าเขาได้ทราบว่าความรู้นั้นมีประโยชน์ต่อการดำเนินการของชีวิตของเขาอย่างไร 2.3 การกระทำใดๆที่มีผลต่อความรู้สึกเกี่ยวกับตนเอง ในทางลบจะเป็นอุปสรรคต่อการเรียนรู้ของผู้เรียน 2.4 การเรียนรู้ที่มีประสิทธิภาพมักเกิดจากการเรียนรู้ด้วยการปฏิบัติ 2.5 การมีส่วนร่วมในกระบวนการการเรียนรู้จะช่วยให้ผู้เรียนเรียนรู้ได้ดีขึ้น 2.6 ถ้าผู้เรียนเป็นผู้เลือกและวางแผนการเรียน รู้ด้วยตนเองจะเป็นแรงจูงใจให้ผู้เรียนต้องการเรียนรู้มากขึ้น 2.7 ถ้าผู้เรียนมีโอกาสประเมินการเรียนรู้ ด้วยตนเองจะช่วยให้เขาเกิดความคิดริเริ่มสร้างสรรค์และเชื่อมั่นในตนเอง 2.8 การเรียนรู้ที่เน้นกระบวนการเป็นการเรียนรู้ ที่สำคัญและมีประโยชน์อย่างยิ่งต่อผู้เรียน เพราะสามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำชีวิตจริงที่ผู้เรียนต้องพบกับประสบการณ์ใหม่ๆอยู่ตลอดเวลา ความเข้าใจถึงกระบวนการจะช่วยให้ผู้เรียนสามารถปรับตัวได้ดีขึ้น ได้ อย่างเป็นระบบ
3. คอม แนวคิดของคอม คอมเป็นนักจิตวิทยากลุ่มมนุษยนิยมที่มีแนวคิดคล้ายกับเลวิน นักจิตวิทยากลุ่มปัญญานิยม ที่ว่าด้วยการที่จะเข้าใจพฤติกรรมของบุคคล จำเป็นที่จะต้องเข้าใจการรับรู้ของบุคคลนั้นเสียก่อน เนื่องจากการแสดงพฤติกรรมของบุคคลเป็นผลมาจากการรับรู้สิ่งแวดล้อมของบุคคลในขณะนั้น นอกจากนี้คอมยังเชื่อว่า จิตพิสัยเป็นสิ่งสำคัญในการเรียนรู้ การช่วยให้เด็กพัฒนาความรู้สึกเกี่ยวกับตนเองในทางบวกจะช่วยให้เขาดำเนินชีวิตอย่างมีประสิทธิภาพ มีความเชื่อมั่นในตนเอง และสามารถบรรลุศักยภาพของตนเองได้ การแสดงพฤติกรรมของมนุษย์เป็นไปเพื่อความพอเพียงของชีวิต ในสถานการณ์ต่างๆสำหรับการศึกษา คอมได้เสนอบทบาทหน้าที่ของครูที่ดีไว้ดังนี้ 3.1 เข้าใจโลกการเรียนรู้ของผู้เรียนแต่ละคน 3.2 เชื่อในความสามารถของผู้เรียนแต่ละคนและยอมรับในความแตกต่างระหว่างบุคคล 3.3 มีความรู้สึกต่อตนเองในทางบวกและช่วยให้ผู้เรียน มีความภูมิใจในตนเองและความเป็นเอกลักษณ์ของตนเอง 3.4 ช่วยให้ผู้เรียนแต่ละคนสามารถพัฒนาไปได้เต็มที่ตามศักยภาพของเขา 4. แฟร์ แนวคิดเกี่ยวกับการเรียนรู้ของแฟร์เชื่อว่าผู้เรียนต้องถูกปลดปล่อยจากการกดขี่ของครูที่สอนแบบเก่า ผู้เรียนมีศักยภาพและมีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ที่จะกระทำสิ่งต่างๆ ด้วยตนเอง หลักการจัดการเรียนการสอนตามแนวคิดนี้ เน้นการให้อิสรภาพและเสรีภาพในการเรียนรู้แก่ผู้เรียน
ต่อไปนะคะกฎและหลักการเรียนรู้ หลักการหรือความเชื่อของทฤษฎีมนุษยนิยม คือ 1. มนุษย์มีธรรมชาติแห่งความกระตือรือร้นที่จะเรียนรู้ 2. มนุษย์มีสิทธิในการต่อต้าน หรือไม่พอใจในผลที่เกิดขึ้นจากสิ่งต่างๆ แม้สิ่งนั้นจะได้รับการยอมรับว่าจริง 3. การเรียนรู้ที่สำคัญของมนุษย์ คือการที่มนุษย์มีการเปลี่ยนแปลงแนวความคิดหรือมโนทัศน์ของตนเอง 4นะคะ การประยุกต์สู่การจัดการเรียนรู้ การนำทฤษฎีการเรียนรู้มนุษยนิยมไปประยุกต์สู่การจัดการเรียนรู้ในการเรียนการสอน ซึ่งนักจิตวิทยาแนวมนุษยนิยมให้ความสำคัญกับอารมณ์ ความรู้สึก และคุณค่าความเป็นมนุษย์ของบุคคล การจัดการเรียนการสอนจึงเน้นการตอบสนองความต้องการด้านอารมณ์ ความรู้สึกเป็นส่วนใหญ่ ซึ่งมีหลักการดังนี้ 1. ตอบสนองความต้องการขั้นต่ำ ขั้นที่ 1 ถึง 4 ตามแนวคิดของมาสโลว์ของผู้เรียนก่อนที่จะเริ่มการเรียนการสอน เพราะถ้าผู้เรียนหิวโหย ป่วยไข้ ถูกทอดทิ้งโดดเดี่ยว เขาย่อมไม่มีแรงจูงใจที่จะเรียนรู้ การเรียนการสอนก็จะล้มเหลว 2. ให้ความสำคัญกับความรู้สึก feeling เท่ากับข้อเท็จจริง fact คือการเรียนการสอนไม่ควรมุ่งเน้นเฉพาะความรู้ที่ผู้เรียนจะได้รับ แต่ควรคำนึงถึงความรู้สึกของผู้เรียนควบคู่ไปด้วย โดยใช้วิธีสอนที่ส่งเสริมความรู้สึกให้ผู้เรียนมีโอกาสแสดงความรู้สึก นึกคิด มีความไว้วางใจ เชื่อถือศรัทธาในตัวครู เพื่อให้ผู้เรียนเติบโตอย่างสมบูรณ์ทางด้านความรู้และความรู้สึกนึกคิดที่จะช่วยดำรงชีวิตได้อย่างสงบ ได้อย่างมีความสุข 3. ใช้หลักการเรียนรู้ด้วยการปฏิบัติ Learning by doing การจัดการเรียนการสอนแบบให้ผู้เรียนมีส่วนรับผิดชอบในการกำหนดเป้าหมายของการเรียน การค้นคว้าหาความรู้โดยตนเอง มีเสรีภาพที่จะคิดจะปฏิบัติด้วยตนเอง จะช่วยให้ผู้เรียนเกิดการเรียนรู้ได้อย่างแท้จริง และเห็นคุณค่าของสิ่งที่เรียนโดยไม่ต้องถูกควบคุมจากสิ่งแวดล้อม 4. เน้นการเรียนรู้กระบวนการ process มากกว่าการเรียนรู้เนื้อหาวิชาการ นักจิตวิทยากลุ่มนี้เชื่อว่าหากสอนให้ผู้เรียนได้เรียนรู้กระบวนการศึกษาหาความรู้ด้วยตนเอง รู้ว่าเรียนรู้อย่างไรจะช่วยให้ผู้เรียนสามารถเรียนรู้และปรับตัวได้ตลอดชีวิต ส่วนเนื้อหาวิชาการควรเป็นผลพลอยได้ เพราะความรู้วิชาการเป็นสิ่งที่หาได้ทั่วไป ตามคำกล่าวที่ว่า ความรู้อาจเรียนทันกันหมด แต่การเรียนรู้กระบวนการ จะช่วยให้ผู้เรียนสามารถคิดเป็นทำเป็นตลอดชีวิต ครูจึงควรมีบทบาทเป็นผู้จัดสถานการณ์ ประสบการณ์ คอยดูแลช่วยเหลือผู้เรียนให้ค้นพบการเรียนรู้ด้วย 5. การเรียนรู้จะเกิดขึ้นได้ต่อเมื่อผู้เรียนรู้สึกเป็นอิสระ ภูมิใจ และมั่นใจในตนเอง ไม่รู้สึกว่าถูกควบคุม บังคับ เยาะเย้ยวิจารณ์ วิพากษ์วิจารณ์ ครูจึงควรมีสัมพันธภาพที่ดีกับผู้เรียน ส่งเสริมให้ผู้เรียนมีโอกาสประสบความสำเร็จในการเรียนไม่กลัวที่จะแสดงความสามารถของตนให้ผู้อื่นยอมรับ ยิ่งผู้เรียนประสบความสำเร็จได้รับการยอมรับมากเพียงใด ความรู้สึกในทางบวกต่อตนเองก็จะยิ่งเพิ่มพูนขึ้น 6
ต่อไปนะคะ 6 การที่ผู้เรียนมีโอกาสประเมินผลการเรียนรู้ด้วยตนเอง จะช่วยให้ผู้เรียนมีความรับผิดชอบ มากกว่าการถูกประเมินโดยผู้อื่น การที่ผู้เรียนได้รับการส่งเสริมให้ประเมินผลการเรียนด้วยตนเอง โดยมีโอกาสร่วมรับผิดชอบ ตั้งเป้าหมายในการเรียน ตั้งเกณฑ์ในการประเมินด้วยตนเอง จะช่วยให้ผู้เรียนได้ทราบความก้าวหน้าในการเรียนรู้ของตน และหาวิธีการดำเนินการเพื่อไปสู่เป้าหมายและความคาดหวังในชีวิตของตนเองได้ดีกว่าค่ะ
และนี่ก็จะเป็นการรายการอ้างอิงที่ใช้ในการค้นคว้านะคะ แล้วก็จะใช้จากหนังสือนะคะ นี่เลยค่ะ ก็จากทฤษณาแขมมณีนะคะ แล้วก็พารณีนะคะ แล้วก็ทฤษณาแขมมณีอีก แล้วก็ธีรพรอุวันโนนะคะ อันนี้จากหนังสือนะคะ แล้วก็จากอินเทอร์เน็ตนะคะ ก็จะมี2ตัวค่ะ แล้วก็วันนี้กลุ่มของพวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ